อยจุนะครับเนื้องามๆเลยนะครับเนี่ยไปซื้อมาเมื่อกี้นะครับเบิ้งครับนี่ยับมาใกล้ๆตากล้องนี่เบิ้งใกล้ๆนี่เห็นไหมเนี่ยโอ้ยเบิ้งกันแท้กันแท้บักใหญ่เลยนี่ มาครับเฮ็ดแจ่วขี้เพี้ยกันเฮามื้อนี้ นี่อันดับแรก เอาพริกใส่ก่อนเลยนะครับใส่หยังก่อนก็ได้นะครับใส่พริกไปก่อนเลยตามด้วยข้าวคั่ว ผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย มนุษย์ก่อน คน ขี้เพี้ยครับผมสดๆเลยนะครับเนี่ย แจ่วขี้เพี้ยเฮา ใส่ลงไป จักสองอันนะครับ แจ่วขี้เพี้ยขี้แท้ๆนี่ มนุษย์ครับ คนให้มันเข้ากันนะครับเนี่ย น้ำปลาใส่เข้าไป บีครับ ใส่บีปลอมไปก่อน ใส่หลายคมหลายครับ เอามาหั่นผักใส่ครับ หอมผักซี่นะครับใส่แล้วมันสิได้หอม หอมผักซี่ใส่ลงไป บับ นี่ครับคน โอ้ข้นครับเลยครับขุ่นข้นแห้ง โอ้โห อย่างนัว นี่เอาลองมันก็เลย ตับครับ ตับ โอ้ย ตับหวานๆเลย โอ้ยเบิ่งครับเบิ่ง ตับหวานๆนะครับ ขมมีเป็นงาน ครับกันแท้ไงกันแท้หน้า นี่คือแหละครับเบิ่งครับ กันแท้หน้าครับ มีป้า นี่ครับ ผ้าขี้ริ้วพันตับนะครับเนาะ โอ้ ฉีกบ่ได้ ผ้าขี้ริ้ว ครับ พันตับ กับแจ่วขี้เพี้ยขมๆ นะครับ มาจวดนำกัน โอ้ ไส้นะครับ <coughs> ไส้อ่อน นี่เฮาจะเฮ็ดเป็นอึ่งเปาะพันเลย เนี่ย นะครับ ไส้ขมๆ เลยนะครับ เนื้องามๆ เลยนะครับเนี่ย ซื้อมามื้อเช้าเนี่ย นี่ครับ ลองชิม คำเต็มปากเต็มคำเลย ซอย นี่นะครับ โอ้ คุยแจ่ว เนื้อนะครับ เบิ่ง โอ้ย เบิ่งครับ เนื้องามๆ มีดก็บ่เข้าบ่ได้ <laughs> โอ้ย เปลี่ยนมีดใหม่แล้วเนี่ย นี่นะครับ โอ้ย เบิ่งครับ จุ โอ้ย บ่แม่นเนื้อหยาบนะครับนี่ มีดมันบ่เข้า <laughs> เบิ่งเด้อ มีดนี่เหล็กเปเลย มาจุแซ่บนำกัน จุเนื้อครับ โอ้ย เนื้องามๆ เลยนะครับเนี่ย เบิ่งครับ นี่ครับ โอ้ สดๆ เลยครับ ซื้อมาเมื่อกี้ นี่ครับ แจ่วขมๆ แจ่วขี้เพี้ย ผักเครื่องจองอยู่หน้า เอาสีสดเอานะครับเนี่ย คันแทนาใส่ลงไปนะครับ ผ้าขี้ริ้ว เนื้อครับผม ตับหวานๆ นะครับ พูนๆ เลย จุ่มเลยครับ สดเลย